ค่ะแม่ คุณหญิงแม่ค่ะเมลินค้นพบตัวตนของเมลินแล้วนะ อยากเรียนแบบว่าเกี่ยวกับอาชีพแบบ cinematographer อะไรประมาณเนี้ยได้ไหมอ่ะนะนะนะคือมันดีมากมันใช่มันโดนแบบสุดๆเลยอ่ะ ได้ใช่ไหม yes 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 ได้ด้วย อ้าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Professional นะคะ ซึ่งจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอาชีพต่างๆ มากมายเลยค่ะ เจาะลึกตรงประเด็นเข้าคำถาม มันใช่เลยค่ะ วันนี้นะคะมิลินจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาชีพ Cinematographer ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ รายการ The Professional ของเราก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่สตูดิโอของพี่เทนค่ะ ซึ่งพี่เทนก็เป็น Cinematographer นะคะ หรือว่าเป็น The Professional ของเรานั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักกับพี่เทนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่เทน
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวให้ผู้ชมทางบ้านได้รู้จักหน่อยได้ไหมคะ
ครับสวัสดีครับทุกคนผมชื่อพัฒน์ศรีสุขนะครับหรือที่เรียกกันว่าเทนนี่แหละครับผม
ค่ะ ก็อยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไปของอาชีพ Cinematographer นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ที่พี่เทนเริ่มจนจบอะค่ะ จนมาเป็นพี่เทนในวันนี้ค่ะ
อ่ะเอาตั้งแต่มัธยมแล้วกันตอนมัธยมพี่
ค่ะ
เรียนสายวิทย์ สมัยนู้นจะเป็นสายวิทย์กับสายศิลป์ไงฮะก็มีศิลป์ภาษานู่นนี่นั่นแต่ว่าก็
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่สายศิลป์ที่แบบว่าอยู่วัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับรู้สึกว่ามันเท่กว่าเรียนเป็นเด็กวิทย์อ่ะมันดูฉลาดกว่า
<laughs> ค่ะ
<laughs> แต่ว่า ก็อ่ะพอถึงขั้นมหาลัยก็ เลือกที่จะไปเรียน วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือ com sci นะครับตอนนั้นก็นึกว่าเหมือน
มันจะใช่
เหมือนจะใช่ได้ทำงานอยู่กับคอมได้อยู่หน้าคอม ตลอดเวลาตอนนั้นอินเทอร์เน็ตเพิ่งมีใหม่ๆทุกอย่างยังโอ๊ตทุกอย่างยังดูฟู่ฟ้ายดูเอ้ย
ฮิตดูโห
มันน่าสนใจอาชีพนี้น่าจะไปได้ไกล พอจบออกมาแค่ปีสองปีเองนะก็เริ่มรู้สึกว่า
เบื่อ
เบื่อละ
ไม่ใช่ไม่โดน
มัน ตั้งแต่แรกตั้งแต่มัธยมเลยชอบการถ่ายรูปมาเรื่อยๆชอบออกแบบดีไซน์นู่นนี่นั่น พอทีนี้นี่ รู้สึกว่าเอ้ยอาชีพคอมไม่ใช่ทางละ
ไม่ใช่ตัวตน
ก็ลองเปลี่ยนอาชีพของตัวเองด้วยการ ไปสมัครงานใหม่แต่ก็สร้างผลงานทาง ด้านการออกแบบ graphic design มาแล้วก็ไปสมัครงานใหม่ ปุ๊บอ่ะได้งานก็โอ้ ฟูฟ้ามากสายนี้ทุกอย่างเท่แต่งตัวเท่ไปทำงานโอ้โหหน้าคอมมีแท็บเล็ตมีปากกาเท่ๆวาดนู่นวาดนี่ มันก็ยัง ไม่ใช่อยู่ดี เพราะในที่สุดแล้วจะมีจังหวะหนึ่งที่เรานั่งอยู่หน้าคอมแล้วเราก็รู้สึก ว่างเปล่าขึ้นมาเฮ้ยอันนี้มันนี่มันเราควรจะอยู่ตรงนี้เหรอเราควรจะทำอย่างนี้เหรอ ไปเรียนต่อละไปเรียนในสายอาชีพที่ตัวเองรัก
ไม่ใช่
พี่ก็เลยเลือกที่จะไปเรียนต่อปริญญาโทด้านนิเทศศิลป์ครับที่ประเทศอังกฤษก็คือไป
ค่ะ
เรียนเมืองนอกเลยเอาไปกอบโกยความรู้มาให้เต็มที่
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่เทน
อ๋อ ก็สุดยอดแพงเลยครับ <laughs> แต่ว่า
<laughs> สุดยอดแพง
ก็คุ้มค่าครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากครับพอจบออกมา
<laughs> ค่ะ
จากอังกฤษกลับมาประเทศไทยก็คือได้เริ่มพูดง่ายเปิดกิจการของตัวเอง
ค่ะ เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าพี่เทนนะคะเพิ่งจะมาค้นพบ อาชีพที่ตัวเองชอบนะคะก็ตอนทำงานนะคะไม่ได้พบตอนที่อยู่แบบว่ามัธยมหรือว่าอะไรอย่างนี้อย่างนี้มิลินก็เล่าตัวไปสิคะโอ้ยโชคดีมากเลยค่ะจะได้ไม่ต้องไปแบบว่าค้นพบตัวเองแต่ว่ายังไงก็ต้องพร้อมไว้ก่อนนะคะต้องแบบ
แต่เนิ่นๆก็ดีนะครับ
ใช่ค่ะต้องศึกษาไว้ก่อนค่ะ <laughs> พี่เทนคะคือหนูมีอะไรจะสารภาพคือจริงๆแล้วอ่ะหนูก็ไม่รู้นะว่าไอ้ cinematographer นี่ที่พี่เทนพูดนี่มันคือเกี่ยวกับอะไรอะและ cinematographer นี่มันแตกต่างไงกับช่างภาพค่ะ
จะเหมือนเป็นระหว่างกลางระหว่าง การเป็นช่างภาพนิ่งกับการถ่ายวิดีโอโดยทั่วไปครับผม
ค่ะ
ซึ่ง Cinematographer เนี่ยโอเคเอียงมาทางด้านถ่ายวิดีโอหน่อยแต่ว่าเราจะถ่ายวิดีโอเพื่อที่จะ ให้ได้ลุคออกมาคล้ายๆกับ cinema หรือ ภาพยนตร์ โดยใช้ทั้ง แสงการจัดองค์ประกอบหรือการจัดฉากบางอย่างเพื่อที่จะให้ภาพ เคลื่อนไหวที่ถ่ายออกมาเนี่ยสวยงามที่สุดครับ
โอ้โหพี่เทนน่าสนใจมากเลยค่ะอย่างนี้หนูก็สามารถที่จะบอกว่าสมมุติถ้าหนูเป็น cinematographer ใช่ไหมหนูก็สามารถแบบว่าสามารถถ่ายแบบว่าหนังสั้น MV ถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับก็คือที่ว่ามาทั้งหมดนั่นแหละที่ ไม่ว่าจะเป็น MV ถ่ายหนังสั้น
โอ้โห MV หนังสั้นด้วยเหรอคะ
Wedding
wedding ที่บอกว่าแบบแต่งงานมีคนใส่ชุดแบบเจ้าสาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
Wedding ใช่ครับก็คือไปบันทึกวันงานแต่งให้เขาหรือว่าจะไปถ่าย
สวยๆค่ะ
Presentation ให้เขาเพื่อที่จะมาเปิดในวันงาน
ค่ะ
ทำสารคด
โอ้โหสารคดีนี้แบบว่าไปถ่ายได้ทุกที่เลยใช่ไหมคะ
ี ใช่ครับก็คือหลัก
ใต้น้ำไปไหมคะ
ไปครับไปมาแล้วด้วยไปมาแล้วเรียบร้อยครับ
ไปไหมด้วยเหรอคะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ
เรามีผลงานเหล่านี้ที่เราทำไว้เนี่ยสักวันหนึ่งเราอาจจะได้ไปถ่ายหนังใหญ่จริงๆก็ได้เพราะการที่เป็น
ค่ะ
cinematographer เนี่ยก็คือเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งของภาพรวมของการถ่ายภาพยนตร์หรือว่าการถ่าย MV ที่เขาเอาออกทีวีกันจริงๆนะครับก็
ถ้าขาดไปก็ไม่สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมคะ
ใครและใครถ่ายล่ะครับ
ก็ไม่มีไงคะ
เออก็ดูไม่ได้ใช่
<laughs> แล้วใครจะถ่ายล่ะ
โอเคก็คือหวังว่าโอเคจะได้โดน เรียกไปใช้งานบ้างเพราะว่า cinematographer แต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจน
พี่เทนคะช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่า cinematographer เนี่ยเขาทำงานกันไงคะ
โอเคมีเวลาใช่ไหมครับ
มีเวลาค่ะ
เอาสัก3 ชั่วโมงนะ
โอ้ 3 ชั่วโมงได้ค่ะ
โอเคโอเคครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะ สาธิตวิธีการถ่ายทำเอาเป็นว่าเป็น หนังสั้นเล็กๆอันหนึ่งแล้วกัน ให้น้องไมลินเป็นนางเอก ใช่ เรามีเรื่องราวสั้นๆแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะมีหน้าที่ที่จะ สร้างภาพว่าการเคลื่อนไหวกล้องใช่เราสร้างภาพเพื่อ
ค่ะ เราสร้างภาพ
การเคลื่อนไหวของกล้อง ลักษณะแสงลักษณะภาพความสวยงามของภาพ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พี่ต้องทำครับ
มิลิน ไหนว่าวันนี้จะกลับด้วยกันไง ทำไมรีบวิ่งอ่ะ
โหพี่เทนคะสนุกมากเลยค่ะ
สนุกหรือเหนื่อยครับ
สนุกโอ้โหทั้งสองอย่างเลยค่ะเหนื่อยจริงๆแต่ว่ามันจริงๆแบบว่าแบบ
เอาเนี่ยแหละงานพี่แต่กลางแจ้งอย่างเงี้ยกลางแดดร้อนๆ
ไม่ดำเลยนะคะเนี่ย
<laughs> โอเคครับ
อันนี้ไม่ได้โกหกนะคะพูดจริงอะไม่ได้ประชดพี่เทนคะแล้วพี่เทนมีอาชีพนี้นะคะพี่เทนสามารถบอกว่าต่อยอดอาชีพนี้พัฒนาให้แบบไปสู่อนาคตให้มั่นคงยังไงบ้างคะ
เราก็ต้อง พัฒนา พัฒนาฝีมือในอาชีพของเราก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ไปต่อยอดได้ดีๆพูดง่ายๆ
ไปดังไปดัง
ก่อนที่เราจะไปดังได้เนี่ยเราต้อง ถ่ายให้ดีขึ้นพัฒนาให้ฝีมือนี่ ไปทัดเทียมเขาได้เราห้ามอยู่นิ่งเราห้ามหยุดเราคิดว่าเราห้ามคิดว่าเราดีแล้ว เราต้องหาสิ่งใหม่
ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมเท่าที่จะทำได้
ๆใช่เราต้องหาไอเดียใหม่ๆหาแนวคิดใหม่ๆหามุมมองใหม่ๆเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
จนกระทั่งเราสามารถมีคนมาเรียกเราไปใช้งานเพื่อที่จะถ่าย
ไม่ใช่
MV ใหญ่ๆถ่ายหนังถ่าย หรือว่าในที่สุดแล้วอาจจะเป็นผู้กำกับเองเรามีความสามารถเพียงพอถ้าเราพัฒนาตัวเองเราก็ไปเป็นผู้กำกับได้
ค่ะ
และก็ถ้าจุดมุ่งหมายสุดยอดเลยก็คือ ต้องไปฮอลลีวูด
โอ้โหฮอลลีวูด yes ไปฮอลลีวูดดีกว่า
ไปเลยไหม
ไปเลยป่ะป่ะป่ะ
ไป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 ไม่ใช่
บ๊ายบาย
โอเคครับ
ไม่ใช่แล้วยังไม่จบรายการเดี๋ยวเราจบก่อนเราจะไปฮอลลีวูดกัน
ใช่โอเคครับ
เอาละค่ะหยุดเรื่องงานไว้แค่นี้ก่อนเรามาชิวๆกันบ้างคืออยากจะรู้ไลฟ์สไตล์ของพี่เทนนะคะว่าเป็นไงบ้างดูหนังฟังเพลงทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยบ้างคะ
ก็ ก็ทำเหมือนมนุษย์ปกติแหละครับ แต่ว่าจะไม่เหมือนก็ตรงที่ว่าจะไม่ใช่จันทร์ถึงศุกร์8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นไม่ใช่ของเราจะ
ค่ะ แตกต่างไปกว่านั้น
อาจจะตี 4ถึงเที่ยงคืนอีกวันหนึ่ง
โอ้โห ไหวแล้วคะเนี่ย
เป็นเวลาทั้งหมด1อาทิตย์
ตื่นมาเป็นหมีแพนด้าอย่างเงี้ย
แน่นอนครับเป็นหมีแพนด้าตัวนี่เป็นละตอนนี้
<laughs> เหลือ
ขาดแค่สีขาวครับตอนนี้
เหลือสีอย่างเดียวค่ะ
โอเค ก็คือเราจะทำงานแล้วแต่ฮะเป็นช่วงๆ ใช่ เป็นหมีแพนด้าจริงๆด้วย
ช่วง
ก็คือ <laughs> ช่วงที่เรามีงาน
โอ้ยโอเคค่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ก็คืองานช่วงที่งานหนักก็คืองานหนักจริงๆ ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยครับ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนนิดหน่อย คือเราจะหายไปบางทีก็หายเป็นอาทิตย์หาย3 วันก็เพื่อน
ค่ะ เป็นเดือน สาบสูญเลยไม่ใช่
กลับมาเพื่อนไม่จำหน้าไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะตัวดำขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ย
เป็นหมีแพนด้าแล้ว
จะเป็นลักษณะนี้มากกว่าครับ แต่ว่าชีวิตไลฟ์สไตล์ยังไงก็คือใช้เหมือนกันครับก็
ค่ะ พี่เทนคะแล้วพี่เทนอ่านหนังสือแนวไหนบ้างคะบอกว่าเป็นแบบยังไงบ้างคะหรือว่าฟังเพลงนี่ป๊อปร็อกลูกทุ่งเขมรอะไรอย่างเงี้ยคะ
โอ้ คงไม่ได้ชอบอ่านนวนิยายอะไรพวกนี้ ไม่ได้อ่านหนังสือ textbook หนาๆคงไม่แต่ว่าจะเป็นชอบแนวหนังสือภาพ
ค่ะ
หนังสือภาพถ่ายสวยๆ magazine เกี่ยวกับอะไรก็ได้ครับที่มันจะมาช่วยพัฒนาสายอาชีพหรือพัฒนาตัวเราเนี่ยแหละครับจะชอบพวกนั้น
ค่ะ
ส่วนดนตรีก็ ค่อนข้างเปิดกว้างครับ อาจจะฟังเพลงเขมรจริงๆก็ได้ แต่ก็ถ้ามีมาให้ฟังแล้วมันฟังเข้าหูก็อาจจะฟังครับผม
ค่ะพี่เทนคะแล้วเว็บไซต์ที่พี่เทนบอกว่าโปรดปรานมากที่สุดอะ
facebook.com อะครับ
Facebook เหรอคะ
ไม่ใช่เราเล่น
อ๋อ <laughs> บอกว่าเกี่ยวกับอาชีพของพี่เทนนะคะโปรดปราน
เอ้ย เกี่ยวกับอาชีพ มีหลายเว็บไซต์จนจะ list ไม่ถูกฮะแต่เอาบอกว่าเป็นแนวเว็บไซต์แล้วกัน เป็นแนวเว็บไซต์ที่ จะรีวิวพวกเครื่องมือ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาชีพก็คือเช่นพวกกล้องไมค์
ค่ะ
ขาตั้ง ไฟอะไรทุกอย่างคือมันจะมีเว็บไซต์พวกนั้นครับที่คอยจะมีคนเอาไปใช้ให้เราแล้วก็บอกเราว่าโอเคนี้มันดีอย่างนี้นะไม่ดีอย่างนี้นะ
ที่เกี่ยวกับ ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีคนใช้ให้เราก่อนแล้วเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเราก็คือไปเลือกซื้อได้เลยส่วนเว็บไซต์อื่นๆก็คือโดยทั่วไปครับก็คืออะไรสวยๆเท่ๆแล้วเปิดแล้วเพื่อนเฮ้ยดูอะไรอ่ะนั่นแหละเปิดหมดนะครับพวกนั้นโอเคครับ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เทนนะคะที่มาให้ความกระจ่างเราเกี่ยวกับอาชีพนี้นะคะแถมยังพาหนูเราไปวิ่งเหมือนนางเอก
ยินดีครับ
MV ไม่ก็นางเอกละครเลยค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าอย่าลืมติดตามนะคะใครที่อยากรู้นะคะว่า The Professional คนต่อไปนะคะจะเป็นใครอย่าลืมติดตาม The Professional ของเราค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย